เรียบร้อยตายแล้วดัดเข้าในบุญ ย่านว่าดัดเข้าในบุญ ย่านว่า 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 ซ้ำมึงอ่ะดัดเข้าในบุญ ไม่ได้เครื่องจักร จ้าโซ่เพื่อน เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย ไม่ได้เครื่องกันเลยแล้ว ต้องดัดเข้าในบุญนะ ส่งมาเลยน้องมึงอ่ะหลอดเข้าในบุญนะ ต้องสั่งก่อนต้องกันนะ ฟังเพลงไหมอะไรแบบ อัลฟาลาซาฟาลาซา อันนาเวสฟา ได้ส่งไปบ้างครับ เก็บได้นะครับเออ เราเก็บได้เราเข้าใจว่าอัน เป็นหัวเข็มขัด โรงเรียนช่างกลอุดรธานีที่เกีย ไม่มีปัญหา ดอทคอมได้บุญไม่มีปัญหา จ้างสู้กับได้เบิ่งง่ายๆเด้อ เราว่า